วันนี้ก็มาอยู่กับผมบอลยืนหนึ่ง วิเคราะห์บอลแนวทางบอลบอลเน้นวันนี้ เอส แซด ไอ ดี จัดให้ทุกวัน
ฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ ฮัดเดอร์สฟิลด์ทีมอันดับ ห้า ลีกวัน คุมทัพโดยลีแกรนท์เฮดโค้ชป้ายแดงที่พาทีมชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม จาก เก้า เกม สภาพทีมจะไม่สามารถใช้งานวิลอัลเวส ปีกดาวรุ่งที่ยืมมาจากเลสเตอร์ติดคัพไทรายการนี้ นอกนั้นไม่มีปัญหา คาดว่าแกรนท์จะจัดทีมชุดแกร่งหวังสร้างชื่อล้มยักษ์พรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลา เฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ซิตี้ พาทีมขยับอันดับขึ้นที่ เก้า พรีเมียร์ลีก หลังจากชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามศูนย์ และน่าชนะที่บ้านอาร์เซนอลต่อ แต่มาโดนตีเสมอช่วงทดเจ็บ สภาพทีมไม่มีโอมามามูส ไรอันแชกี ไรอันแอตนูรี มาเตโอโควาซิชที่บาดเจ็บ แต่ได้จอห์นสตูนส์กลับมาลงสำรองในช่วงท้ายเกมที่แล้ว และน่าจะมีโอกาสลงตัวจริงเกมนี้ รายชื่อผู้เล่นตามคาด ฮัดเดอร์สฟิลด์ สี่ สอง สาม หนึ่ง ลีนิโคลส์ ลาเซ่โซเรนเซน จอสฟีนี โจโล เมเร่วอลเลส ไรอันเลตสัน เบนไวส์ เลโอแคสเซลได อัลฟี่เมย์ มาคัสฮาเนส โจเทเลอร์ แมนซิตี้ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจมส์ แทรฟฟอร์ด ริโก้ ลุยอิส จอห์น สโตน นาธาน อาเก้ นิโก โอเรลี่ มาเทอุส นูเนส นิโก้ กอนซาเลส ดีวาย มูคาซา ออสการ์ บ๊อบ ฟิล โฟเดน ซาวินโย สนาม แอคคิวสเตเดียม ฮัดเดอร์สฟิลด์เริ่มซีซั่นในลีกวันได้ดี และน่าจะสู้ได้ดีแต่แค่บางช่วงของเกมเท่านั้น แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงแข็งแกร่งกว่ามากแม้โรเตชันทีม น่าจะบุกชนะและผ่านเข้ารอบไปได้ ผลที่คาด ฮัดเดอร์สฟิลด์แพ้แมนซิตี้ ศูนย์สอง